บริเวณ nipple นะคะ หรือว่าหัวนมก็เป็นจุดศูนย์รวมของเส้นประสาท แล้วก็เป็นจุดศูนย์รวมของความรู้สึกเช่นเดียวกันค่ะ การถูกกระตุ้นด้วยการสัมผัส การจูบ การเลีย ก็ทำให้มีความรู้สึกเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ
One, two, three, come on!
ผู้ชายมีจุด G spot ไหม แล้วจุดไหนบ้างเป็นจุดเสียวของผู้ชาย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ จากคลิปก่อนหน้านี้เลยนะคะ แม่จ๋านะคะเคยพูดเกี่ยวกับจุด G spot ของฝ่ายหญิงไปแล้วว่าอยู่ในช่องคลอดนะคะ ไม่ใช่จุดบริเวณคริสตอลิสนะคะ จุด G spot กับคริสตอลิสเป็นคนละจุดกันค่ะ จุด G spot ของฝ่ายหญิงนะคะ ก็คือจะอยู่บริเวณช่องคลอดนะคะ อยู่ด้านบนใกล้ๆกับหัวหน่าวนะคะ แหย่นิ้วนะคะ ลึกเข้าไปประมาณ 1-2 ข้อนิ้วนะคะ แล้วจุด G spot ของฝ่ายชายล่ะมีไหม มันอยู่ตรงไหน แล้วก็แถมให้ด้วยนะคะว่าจุดไหนบ้างในร่างกายของฝ่ายชาย ที่ทำให้เขานั้นสยิวกิ้วมากยิ่งขึ้นค่ะ จุด G spot นะคะ ก็คือจุดหนึ่งที่ทำให้คุณมีความรู้สึกทางเพศนะคะ มีความเสียวนะคะ เป็นจุดเสียวนั่นเองค่ะ ซึ่งจุด G spot นะคะ จะมีขนาดเล็กมากค่ะ แล้วก็เกิดขึ้นมาพร้อมกับต่อมลูกหมาก เป็นตัวช่วยเสริมความรู้สึกทางเพศค่ะ จะอยู่ระหว่างท่อทางเดินปัสสาวะกับกล้ามเนื้อที่ใช้ในการกั้นการไหลของปัสสาวะค่ะ และก็เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางที่สเปิร์มถูกลำเลียงออกจากต่อมลูกหมากมายังองคชาตค่ะ การกระตุ้นจุด G spot ของฝ่ายชายนะคะ ก็คือการนวดหรือว่าการสัมผัสบริเวณใต้ลูกอัณฑะแล้วก็ส่วนโคนของอวัยวะเพศของเขาค่ะ นวดด้วยความเบามือค่ะ อย่ารุนแรงมากเกินไปนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งในการกระตุ้นจุด G spot ของฝ่ายชายนะคะ ก็คือการสอดนิ้วเข้าไปในทางทวารหนักค่ะ ให้นิ้วมือนะคะมาทางด้านหน้านะคะ แล้วก็กดคลึงเบาๆนะคะ ลงไปตรงผนังของลำไส้ใหญ่ค่ะ จากการสำรวจของ The World Associate of Sexology นะคะ เขายืนยันนะคะว่าผู้ชายส่วนใหญ่นะคะ ให้ความเห็นสอดคล้องกันค่ะว่าการถูกกระตุ้นที่ต่อมลูกหมากอย่างนุ่มนวลระหว่างการมีเพศสัมพันธ์ จะช่วยทำให้พวกเขาถึงจุดสุดยอดได้เร็วขึ้น แล้วก็มีความรู้สึกมีความซาบซ่ามากยิ่งขึ้นค่ะ สรุปนะคะ การกระตุ้นจุด G spot ของฝ่ายชายนะคะ สามารถทำได้ 2 วิธี 1 ก็คือกระตุ้นบริเวณลูกอัณฑะนะคะ ใกล้ๆกับโคนขององคชาต กับ 2 นะคะ สอดนิ้วเข้าไปในทวารหนักนะคะ ให้นิ้วโค้งงอมาด้านหน้า แล้วก็กดกระตุ้นบริเวณผนังลำไส้ใหญ่ค่ะ แต่สำหรับใครนะคะที่อาจจะลองกระตุ้นแล้วนะคะ ก็ยังหาจุด G spot ของเขาไม่เจอนะคะ ก็อย่าเพิ่งนอยไปค่ะ ยังมีจุดอื่นๆอีกนะคะ ที่ทำให้คุณผู้ชายเนี่ยรู้สึกสยิวกิ้วมากยิ่งขึ้นได้ค่ะ 1 นะคะ นั่นก็คือบริเวณติ่งหูค่ะ บริเวณติ่งหูนะคะ จะเป็นที่บางแล้วก็ไวต่อสัมผัสทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยค่ะ การสัมผัสติ่งหูนะคะ ด้วยการเลีย การจูบ หรือการกัดเบาๆ ก็อาจจะช่วยกระตุ้นอารมณ์ของเขาได้มากยิ่งขึ้นค่ะ 2 ก็คือบริเวณหัวนมหรือว่า nipple นะคะ บริเวณ nipple นะคะ หรือว่าหัวนมก็เป็นจุดศูนย์รวมของเส้นประสาท แล้วก็เป็นจุดศูนย์รวมของความรู้สึกเช่นเดียวกันค่ะ การถูกกระตุ้นด้วยการสัมผัส การจูบ การเลีย ก็ทำให้มีความรู้สึกเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ 3 นะคะ บริเวณต้นขาด้านในค่ะ หลายๆคนอาจจะไม่เคยทราบเลยใช่ไหมคะ ว่าบริเวณต้นขาด้านใน อันนี้ละค่ะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเลยนะคะ ที่เมื่อคุณผู้ชายโดนสัมผัสเนี่ยจะทำให้เขาสยิวมากๆเลยค่ะ แค่คุณนะคะ ใช้มือลูบเบาๆนะคะ ก็สยิวแล้วค่ะ บริเวณต้นขาด้านใน 4 นั่นก็คือน้องชายของเขาค่ะ บริเวณองคชาตนะคะ โดยเฉพาะบริเวณปลายนะคะ บริเวณที่เป็นหัวเห็ดนะคะ แล้วก็บริเวณเส้น2สลึงนะคะ เป็นจุดศูนย์รวมของศูนย์ประสาทเลยค่ะ บริเวณนั้นจะมีจุดเส้นประสาทอยู่มากกว่า 4,000 จุดเลยค่ะ เป็นจุดที่ทำให้ผู้ชายนะคะ มีอารมณ์ทางเพศได้มากกว่าส่วนอื่นๆเลยค่ะ โดยเฉพาะการทำออรัลนะคะ หรือการใช้มือลูบค่ะ อีกจุดหนึ่งก็คืออัณฑะและถุงอัณฑะค่ะ ถุงอัณฑะก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ไวต่อการสัมผัสค่ะ การนวดเบาๆหรือการทำออรัลก็ช่วยกระตุ้นอารมณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะ คือฝีเย็บค่ะ ฝีเย็บในฝ่ายชายนะคะ ก็คือส่วนที่อยู่ระหว่างอัณฑะกับรูทวารค่ะ และนี่นะคะก็คือจุด G spot และจุดต่างๆที่ทำให้คุณผู้ชายสยิวมากยิ่งขึ้นเมื่อโดนสัมผัสค่ะ ใครที่กำลังอยากเอาใจแฟนนะคะ ก็ลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูค่ะ ได้ผลอย่างไร จุดไหนทำแล้วสยิวมากยิ่งขึ้น ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ หากมีปัญหาอยากปรึกษา inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้ค่ะ ขอทุกคนทุกคู่มีความสุขนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย